สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Paul Selection ช่องของคนช่างเลือกสำหรับวันนี้ Paul มาพร้อมกับ Coffret Set ของ Haute Parfumerie Collection จากแบรนด์ที่ชื่อว่า Celine แบรนด์นี้เป็น High End จากประเทศฝรั่งเศส เพราะฉะนั้นกลิ่นที่ทำออกมาก็แน่นอนก็ต้องเป็นอะไรที่หรูหรา โดยกลิ่นที่ Paul สั่งมานะครับมีทั้งหมดด้วยกัน 9 กลิ่น ทั้ง 9 กลิ่นนี้ต้องบอกว่าทุกกลิ่นมีความซับซ้อนแตกต่างกันไป หรู รวย แพง คือมันเป็นอะไรที่ไปด้วยกันนะครับตรงนี้ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันทั้ง 9 กลิ่นก็คือเป็นกลิ่นที่ติดอาจจะอยู่บนผิวได้สัก 4-6 ชั่วโมง ถ้าเกิดใครต้องการความทนมากกว่านั้นอาจจะยังไม่เหมาะสำหรับเซตนี้ แต่พอพูดถึงความฟุ้งกระจายก็จะแตกต่างกันไปแล้วแต่เนื้อของกลิ่นในแต่ละกลิ่นที่เราจะพูดถึงมาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับกลิ่นแรก กลิ่นที่เรียกว่า blacktie กลิ่นนี้นะครับเป็นกลิ่นที่จากชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นกลิ่นที่เหมาะสมกับการแต่งตัวแนว formal นะครับใส่ชุดดำผูกใส่สูทผูกไทไป กลิ่น blacktie นะครับก็จะเปิดด้วย cinnamon แล้วก็จะตามด้วยวานิลาแล้วก็มีน้ำผึ้งบางๆ เป็นกลิ่นที่ใช้ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายทุกเพศทุกวัยนะครับน่ารักใช้ได้ ถัดมา nightclubbing ชื่อบอกอยู่แล้วนะ nightclubbing ก็คือเป็นกลิ่นแนวเที่ยวกลางคืน แนว tobacco คล้ายกับกลิ่นควันบุหรี่ ไม่ใช่ใบยาสูบนะ เป็นกลิ่นควันบุหรี่เลย เหมือนเวลาที่เราไปเที่ยวกลางคืน แล้วก็อาจจะได้กลิ่นบุหรี่ที่ติดผิวออกมาประมาณนั้น แล้วก็จะมีกลิ่นเครื่องหนังบางๆนะครับ อันนี้จากกลิ่น nightclubbing ถัดไปกลิ่นที่3นะครับ กลิ่นนี้ชื่อว่า colognefrancaise colognefrancaise เนี่ย หลังจากที่พอได้ลองนะครับ มันมีความ citrus กลิ่นคล้ายๆกับ 4711 อ่ะ แล้วก็มี neroli ขึ้นมาเป็นกลิ่นดอกส้มนะครับ ก็ค่อนข้างสดชื่นในช่วงแรก หลังจากนั้นก็จะมีความ white floral แล้วก็ลงท้ายจะเป็นแป้งๆนะครับ ก็อันนี้เพราะว่าอาจจะเหมาะกับสายหวานนิดนึง ถัดมาตัวที่ 4 ตัวนี้ชื่ออะไรเอ่ย ตัวนี้ชื่อ eaudecalifornie นะ ก็แปลว่าน้ำของแคลิฟอร์เนียนะครับ เอ๊ะ มันลักษณะมันคือยังไง ตัวนี้นะครับ หลังจากที่พอได้ลองดูเนี่ย จะเห็นว่าพอลองไปเยอะเหมือนกันนะครับ กลิ่นนี้จะเปิดด้วยเบอร์กามอตแล้วก็จะมีความ pink pepper ตามมา ก็เป็นกลิ่นที่สดใสสว่างใช้ง่ายนะครับ สดชื่นดี ถัดไปกลิ่นที่ 5 กลิ่นนี้ โอ้ reptile reptile แปลว่า สัตว์เลื้อยคลานนะครับ กลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่จะเห็นว่าพอใช้ไปเยอะเหมือนกัน กลิ่นนี้นะครับคล้ายๆกันครับบอกว่าคล้ายๆกับเหมือนเป็นการที่สัตว์เลื้อยคลานมันลอกคราบ ก็คือเวลาที่เรา ใช้กลิ่นนี้นะครับจะกลิ่นคล้ายๆกับหนัง คล้ายๆกับเราได้ลอกคราบตัวเอง คล้ายๆกับกลิ่นของผิวของเราเนี่ยหลังจากที่ ทำความสะอาดใหม่ๆ เป็นกลิ่นที่แปลกครับ ต้องบอกว่าตรงนี้เป็นกลิ่นที่แปลกเลย บรรยายไม่ถูกเหมือนกันว่ามีส่วนผสมอะไรบ้าง แต่ว่าเป็นกลิ่นที่มีเสน่ห์แล้วก็แตกต่างมากๆ ถัดไปกลิ่นที่ 6 กลิ่นนี้ lapeaunue นะครับ ตัวนี้จะแปลว่า เป็น ผิวหนังที่เปลือยนะเป็นผิวเปลือย กลิ่นนี้คล้ายๆกับสำหรับพอลนะ กลิ่นรู้สึกว่ามันมีความพลาสติก เหมือนเวลาที่เราแกะซอง แกะกล่องของเล่นเด็กที่มี ส่วนผสมเป็นพลาสติก นะครับ จะเห็นได้กลิ่นแบบแนวพลาสติกพุ่งออกมาตอนแรกๆเลย แล้วก็หลังจากนั้นประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงกลิ่นก็จะ soft ลงแล้วก็มีความเป็น white floral ขึ้นมา ถัดไปกลิ่นที่ 7 กลิ่นนี้ชื่อว่า Dans Paris นะ Dans Paris แปลว่า in Paris นะครับ ก็คืออยู่ในปารีส กลิ่นนี้จะประมาณไหนเอ่ย กลิ่นนี้ต้องบอกว่าเป็นกลิ่นที่หอมหวานวานิลามาก เวลาที่พอได้กลิ่นนี้แล้วเนี่ยรู้สึกเหมือนกับ กำลัง เดินอยู่ใน เบเกอรี่ในปารีสเลย ขนมอร่อยหอมหวาน ถัดมาอันนี้อีกเหลือ2กลิ่นนะครับ กลิ่นนี้คือ saintgermaindespres นะ saintgermaindespres จะคล้ายๆกับ eaudecalifornie รวมๆกับ colognefrancaise นะครับ ก็คือจะมีความ neroli มีความเปรี้ยวนิดนึง แต่ว่าก็จะมีความดอกไม้ มัก อ่อนๆ แต่ว่ากลิ่นจะมีความเปรี้ยวมากกว่า แล้วก็กลิ่นสุดท้ายกลิ่นที่ 9 Parade จะมีความคล้ายๆกับมี Star Jasmine นะมีดอก มะลิ กลิ่นนี้เนี่ยคล้ายกับกลิ่นหนึ่งที่พอเคยใช้อยู่ก็คือกลิ่น เอตวนนะครับของฟราโกนาดคือคล้ายกันมาก ตรงไปตรงมานะครับ เป็นกลิ่นดอกไม้บางๆ แล้วก็มีความสะอาดสดชื่น ก็ขอจบ review แบบสั้นๆสำหรับ Haute Parfumerie ของ Celine ไว้เท่านี้สำหรับเพื่อนๆท่านไหน ได้ลองใช้กลิ่นไหนกันแล้วบ้าง ก็ลองมาคอมเมนต์ด้านล่างกันนะครับ แล้วก็เจอกับ Paul Selection ใน episode ถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ